โอ้สวัสดีกันด้วยนะครับผมพบผมอีกแล้วนะครับกับเพเทิลเกมเมอร์ทีวีเควันนี้แล้วก็อยู่กับอีเวนต์ใหม่กันอีกแล้วนะครับผมนะอ่ะก็เป็นอีเวนต์ เออเป็นอีเวนต์ตัวนะครับเนาะอ่ะ เห็นทางบน บนซ้ายมือนะครับเนาะอ่าโอเค มาดูซิว่ามี มีนี่ใหม่ไหมอ่ะประกาศนะครับ ประกาศใหม่ใช่ไหมอันเนี้ยเนาะอ่ะ ประประกาศเลยวะแป๊บนึงนะ อ่านแป๊บหนึ่ง เป็นเหมือนเหมือนกับว่าเป็นอะไรอ่ะนี่ไง ตัวน็อตแพ็กเกจการ์ดวัตถุดิบ เทพีอูดนะครับ A A A บวกนะครับ A A บวกโอเคสตาร์แห่งห่วงเวลา L L หนึ่ง A นะครับเนี่ยเป็น น่าจะเป็นเลเวลหนึ่งนะครับเป็น L เนาะอ่านะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ นี่ครับผมตรงนี้เนาะเนี่ยมันเป็น L เห็นไหม เนาะเออ L หนึ่ง L หนึ่งอันกับ L สอง L สาม แล้วก็ แอล วี นะครับไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผมลืมแล้วอ่ะ เนาะเออ โอเค เกี่ยวกับตัวละคร ก็ยังมีกลวยทองอยู่นะครับผมนะอ่าโอเค รับดีไหมนี่ไงนี่ไงเนี่ย หาอันนี้มานะครับ เป็นการ์ดทรายแห่งห่วงห่วงเวลานะครับผม หาพวกการ์ดพวกนี้มานะครับ ทั้งหมดมีอยู่สี่ใบใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่โอเคมีอยู่สี่ใบเนาะสี่ใบนี้แลกกับการ์ด S หนึ่งหนึ่งใบนะครับเนาะอ่าแล้วก็ การ์ด A บวกนะครับ คุณต้องถ้าคุณจะได้การ์ด S บวกเนี่ยคุณต้องไป เอาการ์ด S เนี่ยมาได้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะเออค่อยจะมาแลกการ์ด S บวกนะฮะนะครับเนาะอ่า ซึ่งวิธีการได้การ์ด S บวกนะคุณต้องหาการ์ดพวกนี้นะครับ นี่เลย การ์ดตามนี้เลยนะครับผมนะอ่านะครับอืม ซึ่งผมซึ่งผมซึ่งผมก็คิดว่า ไอ้การ์ด A บวกเนี่ยมันน่าจะหายากกว่าการ์ด A อีกนะครับเนาะอ่านะครับผมเนาะอ่า โอเค นี่ก็ถ้าใครได้การ์ดปีใหม่สองพันสิบเจ็ด เพชร แจ็คพอต การ์ดแพ็คนะครับหนึ่งอันนะครับใช่ไหม นะอ่า การใช้เป็นวัตถุดิบจะหายไปนะครับ สามอันแรกกับเพิ่มเพิ่มช่องการ์ดเนาะ เอออะไรก็ เท่านี้ใช่ไหม ห้าใบแลกกับ ลูกบาศก์ปีใหม่สองพันสิบเจ็ดปริศนานะครับ เจ็ดใบห้าห้าร้อยคิตตัน อีเวนต์เซอีเวนต์ก็ธรรมดาเนาะ แบบลายก็การ์ดปีใหม่สองพันสิบเจ็ด A หนึ่งใบครับ ได้หนึ่งครั้งก็ได้การ์ดสองพันสิบเจ็ด A หนึ่งใบเช่นเดียวกัน ก็ เซลลี่ A บวก โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของของตัวนี้กันดีกว่านะครับ เออลืมไปว่าไอ ว่าอีเวนต์นี้มันหมดวันที่กี่วะแป๊บนึงนะ หมดวันที่กี่อีเวนต์เนี้ยอืม แป๊บนึงนะหมดวันที่กี่ หมดวันที่กี่วะ หมดตั้งเริ่มอีเวนต์ตั้งแต่วันที่สามสิบธันวาถึงสี่สี่มกราเนาะนะครับนะอ่ะโอเค ซึ่ง เอ่ออะไรวะเดี๋ยวมาเดี๋ยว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  ซึ่งการนี้ อะไรชื่อว่าอะไร เทพีอูดนะครับเนาะอ่ะคุมต่อไปสิบเจ็ดเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุมรู้ต่อไปสิบเจ็ดเลยเหรอ บ้านะ เยอะมากครับผมเยอะเยอะเยอะโอเคจี้จี้ของมันก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของตัวเองเพิ่มค่าผ่านทางสองเท่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปพื้นที่แถวเดียวกัน เหมือนกับไอตัวนี้ไหม ตัวอะไรเลยวะนึกแป๊บหนึ่งตัวอะไรวะเดี๋ยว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  เหมือนกับตัว ยุนอาชุดยุนอาชุดว่ายน้ำไหมอ่ะ น่าจะใช่นะเหมือนกับตัวยุนอาชุดว่ายน้ำเลยนะครับ จี้ของมันเนาะนะครับผมเนาะโอเค skill ก็คือ หากตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปยัง พื้นที่ ใดก็ได้หลังจากจ่ายค่าผ่านทาง คล้ายๆกับซองบินนะครับแต่ว่ามัน แต่ว่ามันต้องจ่ายค่า จ่ายค่าผ่านทางไงนะเออเนาะมันต้อง จ่ายค่าผ่านทางด้วยนะครับนะเออ คล้ายๆกับซองบินเลยเนาะนะครับ อืม แล้วจี้มันออกกี่วะ จี้มันออกกี่เปอร์เซ็นต์อะจี้ของไอ้การ์ดเนี่ยการ์ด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 เนี่ยการ์ดเอ่อเทพีอูดอะ จี้มันออกกี่เปอร์เซ็นต์วะแป๊บนึงนะ จี้มันออกกี่เปอร์เซ็นต์วะไหนไหนจี้มันอะ เออ เอ้ย จี้อยู่ไหนวะ หืม หืม ไม่มีจี้เหรอ โอเค รวมล่ะมีการรวมไหมมีมีเนาะมีเนาะอ่า หาการ์ด หาการ์ดห่วงเวลา A มารวมกับ A อะไรก็ได้นะครับ ก็ได้นี่เนี่ย ก็ได้ตามนี้นะครับผม เนี่ยนะเออ หาการ์ด A อะไรก็ได้มาลงลงมารวมกับการ์ดอีเวนต์ A หนึ่งอัน ก็จะได้การ์ด A บวกมาหนึ่งอันเช่นเดียวกัน นะครับนะอ่า แล้วคุณเอาการ์ด A บวก ของอีเวนต์นี้มารวมกับการ์ด A บวกของ อะไรก็ได้คุณก็จะสามารถสุ่มตัวข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ นะเออ ถือว่าดีไหมถือว่าดีฮะ เพราะว่า ส่วนมากการ์ดที่เขาให้มันเนี่ยจะเป็นการ์ดตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับนะอ่ะ อาจจะมีบางตัวที่มันไม่โหดนะครับ อย่างเช่นตัวเนี่ย เนี่ย ไอ ตัวเนี้ย เนี่ยไม่ไม่โหดครับผม ตัวนี้ไม่ไม่โหดเลยครับผมนะ ถ้าใครได้ไปเนี่ยถือว่าดวงร้ายมากฮะเนาะโอเค ซึ่ง การหาการ์ดนี่ก็เหมือนเดิมฮะ นี่ครับผมสุ่มทางนี้ฮะ ใช่ฮะสุ่มนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโอกาสได้การ์ด ไอ้เจ้านี่เหมือนกันนะครับ เนี่ย มันก็มีมันก็มีโอกาสได้การ์ดพวกนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็มีโอกาสได้การ์ดพวกนี้เหมือนกันนะฮะ ถ้าใครได้การ์ดนี้เลยนะครับ ผมบอกได้ว่าคุณโชคดีมากฮะ เนาะ อ่า ซึ่ง ผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ฮะ ใช่ โอเค ไปสองร้อยเพชรครั้งเดียวพอ เปลืองเพชร ปั๊บ น่ะไง ผมว่าแล้ว ว่า ไอ้พวกนี่มันต้องหายากอย่างแน่นอน ผมคิดเอาไว้แล้วนะซาร่านะ ไปอีกสักตาหนึ่ง โอ้โห จี เอ็ม เอ้ย <laughs> แคปรูปไปก่อน ทำรูปปกเนาะ จี เอ็ม เอ้ย นายต้องนายต้องทำให้ฉัน หมดเพชรอีกแล้วนะ จี เอ็ม นายรู้ตัวบ้างไหม จี เอ็ม ว่านายต้องทำให้ฉัน หมดเพชรอีกแล้วนะ จี เอ็ม นะ ไงเราได้อะไรบ้างอะนี่ไงเราได้ที่นี่นี่อย่างเดียวเองอะ เนี่ยเนาะอืม เราได้อันนี้อันเดียวเองเนาะนะครับ เราขาดอันนี้นะเราขาดอันสามน่ะเนาะอ่านะครับ ก็ก็จะได้แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดโหดร้ายทารุณมาก ใช่ โอเค คลิปนี้ก็เพชรก็หมดหายไปรัวๆเลยนะฮะ ถ้าใครมีถ้าใครมีเพชรเยอะ หรือใครเป็นพวกเป็นพวกที่ชอบเติมเกม เติมเกมเศรษฐีก็ สุ่มตามสบายนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบเติมเกมนะฮะ ซึ่ง เพราะว่าอะไรที่ผมไม่ชอบเติมเกม เพราะว่าผมไม่มีตังค์ฮะ ใช่ฮะ นะ เออ ก็เพชรก็หายกันไปรัวๆนะ <laughs> นะ อืม อีวันนี้ผมบอกเลยว่า ถ้าใครไม่มีดวงหรือดวงคุณร้ายเนี่ย คุณนะฮะ อาจจะหมดตัวได้เลยได้ทันทีฮะ ไม่ต้องพูดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นฮะ คุณหมดตัวได้แน่ๆ <coughs> นะครับ เนาะ อ่า โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเค ถ้าถ้าใครชอบ คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม บ๊ายบายเนาะ โอเค